ไปเลย เข้มไปเลยถ้าเอาอยู่ สุดๆไปเลย เคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ ทุ่มเทเข้าไว้ให้สุดๆ รักใครก็รักให้สุดๆ ไม่ลังเล ต้องเทมาทั้งใจสุดสุดไม่มีหยุด ถ้าหยุดคงไม่ไปถึงไหน จะมัวมาให้คาอยู่ได้ไง ถ้าหากมีใจอยากเก็บไว้เทไปไม่ต้องยั้ง สุดๆไปเลย เสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลย เข้มไปเลยถ้าเอาอยู่ สุดๆไปเลย เคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ สุดๆไปเลย เสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลย เข้มไปเลยถ้าเอาอยู่ สุดๆไปเลย เคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ รักใครก็รักไปรักใครก็รักไปรักให้สุดๆรักใครก็รักให้สุดๆรักใครก็รักให้สุดๆรักใครก็รักให้สุดๆ
Good thing in this world started with a dream. So you hold on to yours.
นี่เป็นสโลแกนของรายการเราเลยนะ จริงๆแล้วเป็นสโลแกนของ Dream นะฮะ Every good thing in this world start with a dream, so you hold on to yours นะครับ มีต่อท้าย so you hold on to yours เพราะฉะนั้นคุณจงยึดในความฝันนั้นไว้นะฮะ อย่าได้ล้มเลิก เพราะว่าสิ่งดีๆในโลกนี้ล้วนเริ่มต้นจากความฝัน นี่คือที่มาของ Dream และที่มาที่เรากำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2565 ที่สถานีวิทยุจส2 103นะฮะ FM 103 MHz ที่อยู่ตรงสี่แยกสะพานแดงนะฮะ โอ้โห มีพื้นที่อาณาบริเวณกว้างขวางมาก จเรทหารสื่อสารนะมีหลายโซนด้วยนะ มีคลื่น 94.5 ก็อยู่ในโซนนี้แหละ จส100ก็นี่แหละ จสเนี่ย แล้วก็มีอนุสาวรีย์ของผู้ก่อตั้ง ผมก็ไปสักการะมานะครับเพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย Dream เนี่ยถือกำเนิดขึ้นณวันนั้นจนถึงมีวันนี้ และผมก็อยู่ที่ Dream ไม่เคยไปไหนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะมีเพื่อนใหม่ๆ ไปทำที่อื่นและจะกลับมาอยู่ที่ Dream ด้วยกัน ผมก็เปิดรับ ผมเปิดรับ เข้าใจใช่ไหมฮะผมเปิดรับเพราะว่าผมเป็นคนที่ ยึดความสัมพันธ์ของคำว่าเพื่อนมาก่อนนะครับร่างประกาศกสทช.เรื่องของการประมูลนะฮะวิทยุดิจิตอลหรือการเปลี่ยนผ่านวิทยุดิจิตอลนะครับที่ทดลองออกอากาศในระบบ FM ทั้งในส่วนของวิทยุชุมชนสาธารณะและธุรกิจนะครับพลอากาศโทธนพันธ์ หร่ายเจริญกล่าวว่านะฮะ การดำเนินการนะครับตั้งแต่ ช่วง วันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 คือเมื่อปลายปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นไปตามมติของกสทช.ชุดที่แล้วก่อนชุดนี้นะฮะที่มีมติให้สถานีวิทยุทดลองออกอากาศในระบบ FM นะครับทั้งในส่วนของวิทยุชุมชนสาธารณะและธุรกิจซึ่งมีกว่า 3,809 สถานีนะครับจะต้องยุติการทดลองการออกอากาศ วันที่ 31 ธันวาคม 2567 นั่นคือที่มาครับที่กสทช.ชุดปัจจุบันต้องเร่งพิจารณาแนวทางดำเนินการเพื่อให้ผู้ทดลองออกอากาศดังกล่าว เปลี่ยนผ่านมาสู่ระบบการอนุญาตอย่างถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด เป็นไปตามกฎหมายนะฮะเพราะฉะนั้นจะไม่มีใครแย้งได้ ร่างประกาศกสทช.เรื่องของแผนวิทยุ แผนความถี่วิทยุกิจการกระจายเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นการทดลองการออกอากาศนะครับทั้งวิทยุดิจิตอลแล้วก็ทดลองออกอากาศทั้ง FM ทั้งในส่วนของวิทยุชุมชนสาธารณะและธุรกิจ ก็เลยเกิดขึ้น และกำลังจะมีการประมูลนะครับวิทยุแบบดิจิตอล ภายในต้นปีหน้าส่วนใครที่ถือครองวิทยุ FM นะฮะ ที่ทดลองออกอากาศและจะสิ้นสุดวันที่31ธันวาคมศกนี้ ก็จะสามารถยื่นเรื่องเปลี่ยนผ่านเป็นวิทยุดิจิตอลได้ วันนั้นผมเข้าประชุมนะฮะ พลอากาศโทธนพันธ์บอกว่ามันก็ได้หมดทุกคลื่นแหละเพราะว่าคลื่นมันมีมากพอที่จะเป็นวิทยุ สาธารณะและก็ชุมชนที่ไม่ต้องทดลองออกอากาศแล้วเพราะว่าจะเป็นแบบดิจิทัลได้รับการอนุญาตถูกต้องไม่ต้องทดลองออกอากาศได้เลยออกอากาศได้จริงเลยเมื่อโครงข่ายพร้อม เข้าใจไหมฮะ ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆว่ามาสิผมสร้างเรือเอาไว้2ลำถ้าเพื่อนๆจะขึ้นเรือสักลำ ไปกับบริษัท People 2000 ผมยินดีเปิดรับ ผม มองเห็นความเป็นเพื่อนก่อนส่วนใครอยากจะลงทุนในบริษัท People 2000 นะฮะถ้ามองเห็นแนวโน้มว่าดีและก้าวไปด้วยกันติดต่อเข้ามาได้ครับ061 001 4441 นะครับแต่ในแง่ของการผลิตรายการผมจะต้องเป็นคนดูแลแต่เพียงผู้เดียวเหมือนเดิมทั้ง2คลื่นนะฮะทั้ง 88 Smile Digital ที่เป็นเพลงสากลยุค 80s 90s แล้วก็ 103 Dream Digital ที่คุณฟังอยู่นี้ในรูปแบบเพลงไทยยุค 80 90 ทุกอย่างจะต้องเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าคุณสามารถนำสินค้าเข้ามาในรายการแล้วก็ดูแลทั้งรายการในแง่ของภาพลักษณ์นะฮะซึ่งอันนั้นภาพลักษณ์ต้องดูควบคู่กับผมในแง่ของภาพลักษณ์ในแง่ของการตลาดยกให้หมดเลยครับเพราะเราไม่มีความชำนาญด้านการหาโฆษณานะฮะถ้าสนใจ merch นะครับ จอยกัน ผมยังมีหุ้นให้นะเพราะว่าผมถือครอง 99% ของบริษัท People อยู่แล้วนะครับ People 2000 นี่อายุครบ 25 ปีไปแล้วนะฮะ 061-001-4441 ทีนี้มาฟังเสียงของ พลอากาศโทธนพันธ์ หร่ายเจริญอีกสักนิดนะครับในวันนี้ครับ
แล้วเราก็เคย ชี้แจงไปแล้วว่าหากท่านทีนี้หากท่านนะครับต้องการทดลองทดสอบทำโครงข่ายเองเนี่ยท่านสามารถมาขอได้ไหมมาขอได้นับตั้งแต่วันนี้เลยนะตามไทม์ไลน์นั้น นี้ในการขอนั้นก็คือการขอตาม หลักเกณฑ์ในการทดลองทดสอบ โครงข่ายดิจิทัล นะครับ ซึ่ง ก็เปิดฟรีให้ท่านท่านก็มาขอตามหลักเกณฑ์ทีนี้ในเรื่องของการทดลองทดสอบแน่นอนเงื่อนไขหลักๆก็คือว่า ถ้าเกิดคุณไปทำการทดลองทดสอบคุณสามารถออกอากาศได้แต่